นะคะแต่สิ่งที่ต้องคู่กันนะคะ สิ่งที่ดีคู่กันเนี่ย น้องควบคู่กันค่ะสำหรับไซโกะกูต้านะคะ นี่เลยจะเป็นคู่หูดูโอพี่น้องสายเลือดเดียวกันไซโกะกับไซโกโนะนะคะ ที่มาคู่กันแล้วจะต้องดีมากๆนะคะ เพราะว่ากิฟเองทดลองทานแล้วว่าดีนะคะกิฟเองก็ยังไม่เชื่อใจตัวเองใช่ไหมคะกิฟเลยสั่งให้น้องตัวแทนนะคะ ได้ทดลองทานเหมือนกันค่ะไซโกะกูต้านะคะหนึ่งกล่องสามสิบ softgel ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ นี่เลยค่ะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ นี่ก็สามร้อยเก้าสิบคือคุณภาพเนี่ยพี่ว่าทะลุพันแน่นอน เพราะว่าทุกคนเนี่ยตกใจราคาตกใจแพ็กเกจต่างๆนานา คือ คือเราเข้าใจในหัวอกผู้บริโภคแล้วก็ต้องการให้หนึ่งขายดีขายได้ขายง่ายนะคะสองเลยคือกินดีเห็นผลนะคะสำหรับไซโกะกูต้านะคะ ทานคู่กับไซโกโนะนะคะ คือดีคือเลิศแน่นอนถ้า